พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ติดตามคุณภาพน้ำลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่างโดยสั่งเร่งรัด9แผนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับหวังผลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและปัญหาน้ำแล้งครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ติดตามการบริหารจัดการน้ำและแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่างที่ห้องประชุมเทศบาลนครอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครบรรยายสรุปภาพรวมสถานการณ์ของจังหวัดพร้อมด้วยดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.บรรยายภาพรวมถึงสถานการณ์น้ำและความก้าวหน้า9แผนหลักเจ้าพระยาและผู้เกี่ยวข้องบรรยายสภาพพื้นที่ของในจังหวัดนะครับ จากนั้นลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวสมุทรสาครพร้อมกับตรวจสอบแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองอ้อมน้อยที่เกิดชำรุดเสียหายโดยติดตามความก้าวหน้าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสถานีสูบน้ำภาษีเจริญเพิ่มเติมด้วยนะครับโอกาสนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวระหว่างการลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครว่าตอนนี้นะครับมาพื้นที่ดังกล่าวเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่างการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมเชิงนิเวศการทำการเกษตรแบบผสมผสานและการท่องเที่ยวทางเลือกใหม่เนื่องจากที่ลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่างมักประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดสำหรับภาคการเกษตรปัญหาคุณภาพน้ำและการรุกตัวของน้ำเค็มบริเวณที่ราบชายฝั่งทะเลจากการทำอุตสาหกรรมประมงและโรงงานอุตสาหกรรม โดยทางรัฐบาลได้เร่งให้ทุกภาคส่วนนะครับแก้ไขปัญหาด้านน้ำในเชิงพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนควบคู่ไปกับการสร้างการรับรู้และปลูกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำครับ